กูกูเด็กอีสานกูทำเธอเชเมื่อวันสงกรานต์ กูกูเด็กอีสานกูทำเธอเชเมื่อวันสงกรานต์กูกูเด็กอีสานกูทำเธอเชเมื่อวันสงกรานต์ ปนนากูจะมีแป้งเต็มพายมุกมังกับวันสงกรานต์กูรักอีสานก็เธอ
ขอแม็กปืนหน่อยขอแม็กปืนหน่อย
แม็กอะไรหารถ ไอ้พวกกระสุน
มันอยู่ไหน
ในป่า บนเขาอะน่าจะบน
หาลูกแก้ไหนจะทำอะไร
กระบี่วิ่งเต็มหลังเลย
มันอยู่ไหนไป
พี่ว่านโดดใช่ไหม
ใช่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 
สวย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 
ต้องแกล้งต้องแกล้งอย่างนี้ป่ะ
อยากดวลบ้องใช่ไหมติดดิเปลี่ยนแสงปืนใต้ตีน ใครยิงรู้มาวะ เสียงอยู่บนหัวไว้ไป ไปมันอยู่ไหน ไม่รู้ว่าเข้าโกดังนะไปยังโกดังมันอะ ไอเด้งโดนหลังคาตอนนั้น ลองลองขยับ
บนบนขวาเลยครับวิ่งเข้าไป พี่เบนโดนสไนด์นะ
อุ้ยเหี้ย ข้างในมีของเหรอ พี่ไปตายมันเนี่ย
อะไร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 
เออ ดี ให้เรียกตัว
สี่ร้อยเมตรผม
สองชั้นอะไรคืออะไรสองชั้น แล้วบอกตึกอาหารจบมันมีตึกอาหารกลางตึกอาหารตึกอาหารคู่ แล้วก็ตึกอาหารในประตูฟ้านั่นแหละ
เดี๋ยวหนูตัดพุ่มให้หนูตัดพุ่มให้ จะได้ง่าย
มันอยู่
ๆหน้าบ้านครบไว้ก่อนนะพี่
ตรงไหน
มันนอนอยู่ใต้
ไปยิง ที เอ็น ที อ่ะผมว่าเอ้ย อาร์ พี จี อ่ะ
รถที่มี อาร์ พี จี พี่ทีมทีมสองมั้ง
ตาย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 
ลองดูนะ
ตายนะเราเข้าฝั่งรูแตกได้
โอเคหนูเข้าหนูเข้าหนูเข้าฟังรูแตกหนูเข้ามาแล้วหนูจะแปะ
เอ้าไม่โดนวัด
ยิงไหมพี่ยิงไหม
โอ้โหไปยิง
มันยังไม่ได้เก็บเลยนะระเบิดชุดหนึ่งอะ
ไม่เป็นไรหนูไปก่อนหนูไม่เห็นศพ
ก็ตรง
ก่อนเข้ายิงอัดรูอ่ะมันแม่งดักตรงประตู
ใช่ใช่
ไปถือหมูถือได้เลยพี่ หนูถือของเหล็กอย่างเดียว
สวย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 
ตึกสี่ตึกเนี่ยเออตึกสี่ตึกที่สูงๆเนี่ย
หนูเจอแล้วหนูเจอแล้ว
ไป ไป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 ดูชิคกาแฟพี่ไปเดี๋ยวผมเล่นลายนอกให้
ขอแบบแอมนะพี่ถนัดฝั่งไหนซ้ายขวาบอกผม
ตอนนี้
ลูกน้อยขวา
เฮ้ย
มีเจ็ดก็บอกได้วะ
ลุกขวาสวย
แป๊บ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 
โอ้ยเหี้ยเสียเวลาตบหน้ากูเลย
มา ให้ยิงอะไร
นี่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 ได้เห็นกลุ่มที่มันยิงมั้ย
พี่จอร์ดมาเล่นฝั่งเพื่อนก่อนพี่ แล้วถ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูไปเอาให้
หนูไปเอามาเลยก็ได้ มันจะได้เจาะเลยไม่งั้นเรา
หนูยิงหมูอยู่
อ๋อเตียงมันมีเตียงใหญ่อยู่นี่ว่าไอ้เหี้ยเตียงใครวะ
เตียงมันจะดิชั้นเนี่ย
ใช่เตียงมันไหม
เตียงเตียง
ต้องยิงทิ้ง
โนโน
โดนรถโดนรถโดนรถ
บินไปทางเมืองบินไปทางเมือง
เออเคลียร์รถก่อน
ใช่เหรอ
เออบินไปเมืองใหญ่เลย มันมุ่ง
แปะเลยแปะเลยแปะเลยแปะประตูนะอย่าแปะอย่าแปะแปะประตูนะอย่าแปะไอ้นี่นะแปะกำแพงนะรถพังไปเลย
ยิง
ตายอ่ะ
โดนปะวะ
ตรงก้อนหินอ่ะ
เนยเนยเนยมาเล่นก่อนเนย
ตีอะไรนะ
ตาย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 
เดี๋ยวพี่ไม่เห็นวะ
สวยสวยสวย
จอดเวิร์กได้ปะ
ตาย
เหี้ยของระเบิดโดนระเบิดปุ๊บแตกเลยสัตว์
มันมีตัว
เฮ้ยเฮียผมโดนลุมอ่ะใช่มันตัดพี่ต้นไม้ข้างบ้านมันมันตัดหมดเลย
ตัววิ่งจากทางไหนกำแพงไททัน
ตายแล้วตายแล้ว
ทันทีแม่ง
มารีบมารีบมาเล่นหน้างานเลย
ใครมีขวานคือขวานไปจามหน้า
เกียร์ระเบิดนะเกียร์ระเบิดรอบบ้านนะ
พี่บอยตอนนี้ตัวพี่บอยอยู่ไหน
อยู่ดีสามนี่ไงที่รถอะอยู่ที่รถอะ
พี่เอาพี่เอารถออกมาที่คันที่สองอ่ะหนูมีรัก
ตายไปควาย
ฝั่ง
ตายพี่เหรอ
ใช่ใช่ แม่งเอา พี จี ออกบ้านเฮ้ย โอ้โห ทุบเลยดีป่าวะ
ไม่พี่ก็ออกมาเลยพี่
เฮ้ยข้างหลัง
ไม่ซ้ายมา
โอ้โหหลุดแล้วเนี่ย
ปืนนะ
พี่ไปหน้าผมดูตัว
ไม่งั้นพี่ก็มาเอารถขึ้นหนู
จังหวะมันยิงมาพอดีก็ตายพร้อมกล่อง
ถ้าเราช้ามันจะใส่ออกนะ
แต่ของ ไม่แต่
เอาเตียงมันเอาเตียงมัน
ตายตายตายสองตายสอง
ตูล็อกตูล็อกตูล็อก
ตายตายโง่ตาย
ขวาเข้าได้นะเลยพี่จอดเข้าข้างใน
ยังไม่ได้ไปฉี่เลย
แถบเตียง ยิงรถ
สองขึ้น
ตายตายตาย
ตายนะเมื่อกี้
ยัดไปเลย
ตายเหี้ยโง่นี่ตายสัตว์ยิงก็ไม่โดน
พอแล้วดูจากเวลา
ตายของแท้
ป่วยเอ้ย
แพ้ปะล่ะ
พยายามแปะพี่ไปยืนในบ้านเขาไม่ช่วยอะไร
ไม่ง่ายใครใครใครไม่เป็นถือของไปแล้วไปไปทิ้งไว้ในรถ
ของแท้นี่
เราเราไปทิ้งไว้ในรถ
โอ้ยเฮียทีทีใครแม่งใส่สามลูกวะ
ตายไม่ตลกนะครับ
อย่ายัง
จะถือจอดเลยจอดพยายามจอดหา
ตายตาย
เดี๋ยวตอนนี้ อาร์พีรถมาทีอาร์พีรถเข้าไปอยู่ ไอ้ทุกประตูเลยเดี๋ยวพี่เอาอาร์พีเติม ใครใครเกิดที่รถอ่ะ ใครตายเกิดเอาของอีกเฮ้ยลูกหมาลูกหมาลูกหมาเข้าไปตัวนึงลูกหมา ชั้นล่างชั้นล่าง
สนุกไหมครับผู้สนุกไหมครับผู้
รอทีทีมา
ตายตายอีกคุย
เฮ้ยใจเย็น
ไหมครับครับ
ไม่ชื่อมันชื่อมัน
โอ้โห
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ยิงไม่ได้เลยครับผู้ไม่ได้
ตาย
ตายพี่นี่
สวยสวยสวย
ยิงผมวะเพื่อนแน่เลยเนี่ย ไอ้เหี้ยชัดเจนเลย
เลิกพูดพี่ดันเล่นหน้างานก่อนมาแล้วก่อนไปก่อน
ไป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 ที่มุมบ้านมันอ่ะมันจะมีห้องห้องลับอยู่
ใช่
เข้าไปพังประตูมันเลย
เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงตัวบั๊กก่อน
เดี๋ยวแย่แล้วเว้ย
นั่นแม่งลอยเทคตรง
ใช่อันนี้มีบล็อกอีกมีบล็อกอีกมีบล็อก
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วยิงมันนั่นน่ะ